It's not a game, it's a rage thing.
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel โซเดียวเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ห้า อันดับมือถือสเปคโคตรเทพมากๆนะครับ ผมงบเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับ สเปคจัดเต็มแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับสำหรับกลางปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างที่น่าสนใจแล้วก็น่าซื้อเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับ อันดับที่ ห้า ครับ Samsung Galaxy เอ สามสี่ ห้า จี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของแบรนด์ Samsung ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นน้องของ เอ ห้าสี่ นั่นเองนะครับ เพราะว่าการดีไซน์เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันมากเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็น่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์จอภาพนะครับ ซึ่ง เอ สามสี่ เนี่ยจะมีแบบหยดน้ำนะครับ ซึ่งการดีไซน์แบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเก่าไปแล้วแหละนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ชอบนะครับก็น่าจะเป็นข้อควรพิจารณาอีกหนึ่งข้อนะครับผมส่วนในเรื่องของสเปคต่างๆนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพของจอนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสเปค ซี พี ยู แล้วก็จะเป็นในเรื่องของกล้องเองเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ส่วนราคานะครับตัวนี้เนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่าราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยจะมีเฉพาะออนไลน์เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับผมก็สำหรับสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ Super AMOLED ด้วยนะครับ แล้วก็อัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยครับ และ Android นะครับก็จะมาพร้อมกับเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็คือเวอร์ชันสิบสาม แล้วนะครับ ซี พี ยู รุ่นนี้ก็จะใช้เป็น Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ หน่วยความจำจะมาพร้อมกับ แรม แปด กิก นะครับ ส่วน ROM ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ครับ กล้องหลังจะมาทั้งหมดอยู่ที่ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวก แปด ล้าน แล้วก็บวก ห้า ล้านพิกเซลนะครับ f เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมเลยนะครับ กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ครับ และราคาล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ อันดับที่สี่ครับ Realme สิบ Pro ห้า จี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยก็ลดลงมานิดนึงนะครับ จากที่ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่าราคาล่าสุดที่ผมเห็นที่เขาขายกันอยู่เนี่ยอยู่ที่ เก้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งราคานี้นะครับน่าจะมีเฉพาะบางร้านเท่านั้นนะครับผมส่วนในเรื่องของสเปคต่างๆนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสมกับราคามากๆเลยนะครับแล้วก็ที่เด่นๆก็น่าจะเป็นในเรื่องของกล้องหลังนะครับที่ให้ความละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับใครที่เป็นสายภาพนิ่งเนี่ยก็น่าจะชอบมากๆครับสำหรับรุ่นนี้ครับส่วนในเรื่องของการดีไซน์นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับการดีไซน์ฝาหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะออกแนวหรูหรานะครับส่วนการดีไซน์ข้างหน้าหรือว่าหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆด้วยนะครับก็ใครสนใจรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับผมก็สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับก็จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เลยนะครับส่วน Android นะครับก็จะมาพร้อมกับเวอร์ชันสิบสาม แล้วนะครับในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับก็จะมาพร้อมกับ Snapdragon หกเก้าห้า นะครับความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับซึ่ง ซี พี ยู รุ่นนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานเป็นหลักเลยนะครับต่อมาส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม แปด กิกนะครับส่วน รอม เนี่ยก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ สอง เลนส์ด้วยกันนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลบวก สอง ล้านพิกเซลครับ f เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมนะครับกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ก็จะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับและราคาล่าสุดก็อย่างที่บอกไปประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ อันดับที่สามครับ iQoo แซด เซเว่น ห้า จี นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับและก็ในเรื่องของสเปคเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับราคานะครับซึ่งตัวนี้ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาล่าสุดนะครับก็ราคาอาจจะเกินงบไปนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งรุ่นนี้สเปคเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับก็แน่นอนครับว่าเป็นแบรนด์ iQoo เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของสเปคเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของสเปคนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแรงพอตัวเลยนะครับการเล่นเกมเนี่ยถือว่าลื่นไหลแน่นอนนะครับใครที่จะเอารุ่นนี้ไปเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับกับราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็สำหรับตัวสเปคเบื้องต้นนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดหกสาม นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับผมอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับในส่วนของ ซี พี ยู ก็จะมาพร้อมกับ Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี นะครับความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับโดยความจำจะมาพร้อมกับ แรม แปด กิกนะครับส่วน รอม ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมทั้งหมดอยู่ที่ สอง เลนส์ด้วยกันนะครับ หกสิบสี่ ล้านบวก สอง ล้านพิกเซลนะครับ f เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ก็จะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับและก็ตัวนี้ก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะครับก็ถือว่าชาร์จเร็วมากๆนะครับส่วนราคาล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ อันดับที่สองครับ Redmi Note สิบสอง Pro นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเนี่ยก็ลดลงไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับราคาด้วยนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่เริ่มต้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ได้สเปคที่ค่อนข้างแรงและก็ราคาประมาณนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นรุ่น แรม หก นะครับผมก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับ สำหรับการดีไซน์นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเยี่ยมเลยนะครับผมถือว่าสวยมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู ก็จะมาพร้อมกับ Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ครับ มีความจำจะมาพร้อมกับ แรม หก กิก นะครับ ส่วน ROM เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ครับ กล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ ห้าสิบ ล้านบวก แปด ล้าน และก็บวก สอง ล้านพิกเซลนะครับ f เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดก็อยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมเลยนะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วนะครับ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ อันดับที่หนึ่งครับ POCO X ห้า Pro ห้า จี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ และก็เป็นรุ่นที่ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับราคานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสเปคก็ค่อนข้างแรงมากๆด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับสเปคเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ หรือว่าใครที่เป็นสายถ่ายภาพเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับ ส่วนการดีไซน์เองเนี่ยก็ถือว่าสวยมากๆด้วยนะครับ ก็จะออกแนวแบบเหลี่ยมๆนะครับ ก็ใครที่ชอบเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นรุ่นที่น่าสนใจเลยแหละนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดของร้านค้าไว้ให้ละกันนะครับผมก็สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับ ก็รุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู ก็จะมาพร้อมกับ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ มีความจำจะมาพร้อมกับ แรม แปด กิก นะครับ ส่วน ROM เนี่ยก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก เลยนะครับ และกล้องหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล บวก แปด ล้าน แล้วก็บวก สอง ล้านพิกเซลนะครับ f เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ การถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมเลยนะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ก็จะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และก็จะรองรับการชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วยครับ และราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ
โอเคครับทุกคนดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดในเรื่องของคำอธิบายนะครับในเรื่องของรูปภาพหรือว่าในเรื่องของเสียงต่างเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม